สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชวนขนลุกวันนี้เราจะมาเล่าถึงหนุ่มเจ้าของฟาร์มเลี้ยงหมู ที่อ้างตนว่าเป็นผู้บกพร่องทางสติปัญญา และได้ล่อลวงหญิงบริการมาชำแหละแร่เนื้อ จัดการเป็นวัตถุดิบส่วนผสมของไส้กรอกหมู เรื่องราวจะชวนขนลุกขนาดไหน น่าสยดสยองปนความเศร้าเพียงใด เราไปรับฟังพร้อมๆกันนะคะ ก้าวหนึ่งที่เคยล้มไป มันสอนให้เราก้าวต่อไปอย่างมีคุณค่า จงจำเอาไว้ว่ารอยเท้าที่ก้าวผ่านมา ทุกๆก้าวนั้นมีราคา เขาเรียกมันว่าประสบการณ์ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เริ่มต้นเรื่องราวกันด้วยกลางดึกคืนหนึ่ง ในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บริเวณใกล้กับฟาร์มแห่งหนึ่งในแถบชานเมืองแวนคูเวอร์ ประเทศแคนาดา มีสองสามีภรรยาที่กำลังขับรถฝ่าสายฝนกลับบ้าน แล้วจู่ๆ ในขณะนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่มีของเหลวสีแดงอยู่ท่วมตัว พุ่งออกมาจากข้างทาง อีกทั้งในมือของเธอนั้นก็ยังถืออาวุธมีคมอยู่ด้ามหนึ่งเธอเอาตัวนั้นขวางรถเอาไว้ พร้อมกับทุบรถ แล้วบอกว่ามีคนพยายามที่จะทำร้ายเธอ สามีภรรยาที่อยู่ในรถสังเกตเห็นว่า บนมือของหญิงผู้นี้ที่มาขอความช่วยเหลือนั้น มีกุญแจมือติดอยู่ พวกเขาจึงรีบพาเธอไปส่งที่โรงพยาบาล ในพื้นที่ใกล้เคียง ในแผนกห้องฉุกเฉิน แพทย์ตรวจพบว่าหญิงสาวได้รับบาดเจ็บบริเวณท้องและต้นขา และผลตรวจร่างกายในเลือดของเธอ ก็ยังตรวจพบแอลกอฮอล์และสารเสพติดจำนวนมาก ดังนั้น หลังจากที่ทางโรงพยาบาลได้ช่วยเหลือเธอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเขาจึงได้โทรแจ้งความในทันที ความจริงแล้ว ผู้หญิงคนดังกล่าวทำอาชีพขายบริการ โดยเธอเล่าว่า คืนนั้นมีผู้ชายเรียกเธอไปใช้บริการ เธอจึงได้ตามผู้ชายคนนั้นไป เมื่อถึงที่ฟาร์มแห่งหนึ่งในย่านชานเมือง และถูกพาเข้าไปในรถบ้านเก่าๆคันหนึ่ง แต่เมื่อเธอได้ย่างเท้าเข้าไปแล้วนั้น เธอก็ได้กลิ่นเหม็นสาบแสบจมูก แล้วทันใดนั้นเอง ผู้ชายคนนั้นก็เข้ามาบีบคอเธอจากด้านหลัง แล้วใช้กุญแจมือข้างหนึ่งล็อกเธอเอาไว้ เธอนั้นพยายามขัดขืนแล้วทั้งสองคนก็ได้ต่อสู้กัน และในขณะนั้นเอง เธอก็ได้คลำไปเจออาวุธมีคมในกล่องเก็บอุปกรณ์ เธอใช้มันจ้วงอย่างมั่วซั่ว จากนั้นจึงเปิดประตูแล้ววิ่งฝ่าสายฝนออกมา โชคดีที่ตอนนั้นมีคนขับรถผ่านมาพอดี เธอจึงได้รับความช่วยเหลือได้ทันและเมื่อเรื่องถึงหูทางการ ทางเจ้าที่ตำรวจเองก็ไม่รอช้า พวกเขาได้ตามเบาะแสไปจนพบฟาร์มแห่งนั้น และเหยื่อผู้หญิงที่ถูกกระทำคนดังกล่าว ก็ได้ให้ปากคำเอาไว้ แต่หญิงขายบริการคนนี้เขากลับมีทีท่าไร้เดียงสามาก และเมื่อทางการได้เข้าไปพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มแห่งนี้ โดยเขามีชื่อว่าโรเบิร์ตวิลเลียมวิลลี่พิกตัน เป็นเจ้าของฟาร์มเล็กๆแห่งหนึ่งและเนื่องจากเขามีความพิการทางสติปัญญา เขาจึงเรียนไม่จบชั้นมัธยม และกลับมาทำฟาร์มที่บ้าน โดยพิกตันบอกว่าเขาแค่อยากระบายความใคร่ ส่วนกุญแจมือก็แค่เป็นสิ่งที่ช่วยปลุกเร้าอารมณ์ของเขา ความจริงแล้วผู้หญิงคนนั้นใส่ร้ายเขา เขาเองก็ถูกเธอทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน และเมื่อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยินดังนั้น พวกเขาจึงลองไปสอบถามชาวบ้านแถวละแวกนั้นดู แล้วก็พบว่าพิกตันเองเขามีชื่อเสียงในทางที่ดีมาก เขาเป็นคนที่มีจิตใจกว้างขวาง ชอบช่วยเหลือผู้อื่น และมักจะนำไส้กรอกหมูมามอบให้เพื่อนบ้านอยู่เป็นประจำ ระหว่างคำพูดของหญิงขายบริการที่มีประวัติเสพยาเสพติดกับเจ้าของฟาร์มเลี้ยงหมู ถ้าเปรียบเทียบกันแล้ว คนในละแวกนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าทางการจะฟังรายละเอียดจากใคร แล้วสิ่งที่เล่ามาทั้งหมดใครจะมีความน่าเชื่อถือมากกว่ากัน และแล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงไม่ได้ทำการสืบสวนต่อ แต่เพียงลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก็เท่านั้น และด้วยเหตุผลนี้เอง พิกตันจึงได้รับการปล่อยตัวอย่างง่ายดาย และเมื่อวันเวลาผันผ่านไปแล้วกว่าหนึ่งปี ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของสถานีอีสต์แวนคูเวอร์ในท้องที่ ก็ได้เห็นว่ามีชายวัยกลางคนคนหนึ่ง ได้เข้ามาแจ้งความเพื่อตามหาคนหาย โดยคนที่เขาต้องการตามหานั่นก็คือหญิงขายบริการคนหนึ่ง เพราะเขาได้ตกหลุมรักเธอเสียแล้ว แต่หลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ผู้หญิงคนดังกล่าวได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เขาลองพยายามตามหาเธอทุกวิถีทาง แต่ก็ยังไม่สามารถติดต่อเธอได้ และในสมัยนั้นเอง ในเมืองแวนคูเวอร์ จะมีหญิงขายบริการจำนวนหนึ่งที่หายตัวไปทุกปี จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ภายในระยะเวลาเพียง หก เดือน ก็ได้มีหญิงสาวหายตัวไปกว่า ยี่สิบสาม รายแล้ว การแจ้งความของชายคนดังกล่าวนี้ทำให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ชื่อว่าเดฟ ดิกสัน รู้สึกสนใจ เขารู้สึกถึงความผิดปกติของเหตุการณ์เหล่านี้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็ไม่รอช้า พวกเขาจึงเริ่มสืบสวน เกี่ยวกับคดีการหายตัวไปของหญิงสาวเหล่านี้อย่างจริงจัง และเมื่อวันเวลาผ่านผ่านไปแล้วกว่า สาม ปี ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบผู้ต้องสงสัยไปแล้วกว่า สองร้อย คน แต่ก็ยังไม่มีวี่แววความคืบหน้าที่ชัดเจนนัก และในขณะเดียวกันนั้นเอง ก็ยังมีหญิงขายบริการที่หายตัวไปอยู่เรื่อยๆ เมื่อไม่มีทางเลือก ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ขอความช่วยเหลือไปยังทางองค์กรการปราบปราม แล้วทั้งสองหน่วยงานก็ได้จัดตั้งทีมสืบสวนเฉพาะกิจขึ้น เพื่อทำคดีร่วมกัน หลังจากก่อตั้งทีมสืบสวนร่วมกันได้ไม่นานนายตำรวจที่ชื่อว่าเฮนรี่ที่รับผิดชอบคดีนี้ก็ได้รับแจ้งเบาะแสที่สำคัญเบาะแสหนึ่ง คนงานหญิงในฟาร์มของพิกตัน เธอก็ได้พลั้งปากเล่าให้เพื่อนของเธอฟังตอนเมาว่า เธออย่าได้ซื้อไส้กรอกจากฟาร์มของพิกตันเชียวนะ รู้ไหมว่าเนื้อพวกนั้นมาจากไหน ฉันจะบอกให้เอาบุญก็แล้วกัน ฉันเคยเห็นมากับตาเลย ในยุ้งฉางของฟาร์มแห่งนี้ ฝั่งซ้ายมีหมูตัวหนึ่งแขวนเอาไว้อยู่ ส่วนฝั่งขวาก็มีร่างของหญิงคนหนึ่งแขวนอยู่พิกตันเขาแล่เนื้อหมูทีหนึ่ง แล้วก็ไปแล่เนื้อคนทีหนึ่ง แล้วเขาก็เอาไปผสมใส่รวมกันในเครื่องบดเนื้อจนออกมาเป็นไส้กรอกที่พวกเรากินกันทุกวันนี้และฉันก็ได้เหลือบมองลงไปที่พื้นตรงพื้นบริเวณที่ทำการแร่อยู่นั้นมันก็เต็มไปด้วยของเหลวสีแดงและไขมันของมนุษย์ที่ไม่สามารถขัดเกลาออกได้หมดเมื่อทางการได้ฟังเรื่องราวของหญิงสาวดังกล่าวเล่ามานี้ทำให้พวกเขายิ่งต้องตื่นตัวรีบหาทางล้วงเอาความจริงของโรงงานฟาร์มหมูแห่งนี้ที่ผลิตไส้กรอกนั้นมาให้ได้หลังจากเฮนรี่ได้รับข่าวเบาะแส จึงได้เรียกตัวผู้หญิงคนดังกล่าวมาสอบปากคำที่สถานีตำรวจแต่วันที่เธอไปสอบปากคำนั้นเธอกลับมีอาการมึนเมาจากฤทธิ์แอลกอฮอล์และสารเสพติดทำให้การสอบปากคำในครั้งนี้นอกจากจะไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันแล้วยังทำให้เฮนรี่ถูกตำหนิด้วยว่าทำไมถึงไม่หาคนที่ดูน่าเชื่อถือมากกว่านี้มาสอบปากคำบทสรุปการสอบปากคำในวันนั้นก็ไม่เป็นผลเธอเล่าไปหัวเราะไปมีอาการมึนงงในสิ่งที่เธอนั้นกำลังตอบคำถามทางการอีกต่างหากและเนื่องด้วยเหตุผลนี้เองหลักฐานที่มีอยู่ก็ไม่เพียงพอทางเจ้าที่ตำรวจจึงไม่สามารถขอหมายค้นเพื่อตรวจค้นฟาร์มของพิกตันได้แต่เฮนรี่นั้นก็ไม่ยอมแพ้เขาได้ลองไปที่ฟาร์มแห่งนั้นด้วยตัวเองเพื่อหาเบาะแส เมื่อเฮนรี่ไปถึงที่ฟาร์มเขาก็ต้องรู้สึกประหลาดใจเพราะพิกตันนั้นต้อนรับและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเขารู้ทั้งรู้ว่าเฮนรี่นั้นไม่มีสิทธิ์ในการตรวจค้นฟาร์มหมูของตนแต่เขาก็ยังพาเฮนรี่ไปเดินดูรอบๆฟาร์มรวมถึงพาไปดูเล้าหมูและยุ้งฉางของเขาอีกด้วยโดยที่นั่นเฮนรี่ได้พบว่าสภาพแวดล้อมภายในฟาร์มนั้นสกปรกมากเล้าหมูมีกลิ่นเหม็นรุนแรงแต่กลับไม่พบอะไรเลยที่ดูเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมในครั้งนี้สิ่งที่เขาได้พบในช่องแช่แข็งก็เป็นเพียงเนื้อหมูธรรมดาแล้วก็มีจำพวกอาหารที่เขานั้นให้หมูกินมันก็ดูเป็นอาหารสัตว์ปกติการสืบสวนค้นหาความจริงของเฮนรี่ในครั้งนี้ก็ไร้ซึ่งความคืบหน้าตามเคยเนื่องจากไม่พบเบาะแสหรือหลักฐานอะไรเลยเฮนรี่จึงทำได้เพียงกล่าวคำบอกลาและจับมือกับพิกตันโดยภายหลังเขาได้บอกกล่าวเล่าว่าความรู้สึกที่เขาได้จับมือของพิกตันนั้นมันเป็นความรู้สึกที่เขาลืมไม่ลงไปตลอดชีวิตเนื่องจากการสัมผัสของฝ่ามือนั้นทั้งนิ่มทั้งเหนียวเหนอะหนะและเปียกชื้นมันทำให้เขารู้สึกคลื่นไส้อาเจียนสัญชาตญาณของเจ้าที่ตำรวจอย่างเขานั้นบอกตนเองว่าชายผู้ดูไร้เดียงสาคนนี้จะต้องเป็นฆาตกรอย่างต่อเนื่องที่เขาตามหาอย่างแน่นอนและเมื่อเฮนรี่ล้มเลิกความคิดที่จะหาเบาะแส จากการสอบถามเพื่อนบ้านและคนงานแล้วลองหาคนอื่นที่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องมาสอบถามดูโดยเขาลองตามหาคนงานคนเก่าที่เคยทำงานในฟาร์มหมูของพิกตันในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแล้วเขาก็ได้พบกับชายคนดังกล่าวที่มีชื่อว่า แอนดรูว์เบลวูดเขานั้นเคยทำงานอยู่ในฟาร์มของพิกตันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ภายหลังก็ถูกไล่ออกเนื่องจากขโมยของในฟาร์มนั่นเองแต่เรื่องราวดังกล่าวนี้ที่ทางการทราบมันน่าจะเป็นเรื่องจริงหรือแค่ตบตาเจ้าที่ตำรวจกันแน่เมื่อเฮนรี่เดินทางไปหาแอนดรูเขาก็ต้องรู้สึกประหลาดใจอีกครั้งเนื่องจากแอนดรูเขาดูไม่มีความตกใจเลยแม้แต่น้อยที่ทางเจ้าที่ตำรวจมาหาเขาถึงที่บ้านแต่เมื่อเฮนรี่เริ่มเปิดประเด็นถึงเรื่องฟาร์มหมูแห่งนั้นแอนดรูกลับมีอาการร้อนรนพูดจาตะกุกตะกักจากการสอบถามจึงทราบว่าแอนดรูนั้นเคยติดยาเสพติดมาก่อนหลังจากออกจากสถานบำบัดแล้วเขาก็ได้ไปทำงานที่ฟาร์มของพิกตันและเนื่องจากเขาไม่มีที่อยู่อาศัยพิกตันจึงอนุญาตให้เขาพักอยู่ในฟาร์มแห่งนี้โดยได้จัดแจงห้องว่างห้องหนึ่งเอาไว้ให้กับเขาและเมื่อวันเวลาผันผ่านไปความใกล้ชิดสนิทสนมของเจ้าของฟาร์มหมูกับคนงานผู้นี้ก็เริ่มคุ้นเคยสนิทสนมกันมากขึ้นแล้วจู่ๆคืนหนึ่งพิกตันก็ได้เอ่ยปากชวนแอนดรูออกไปซื้อบริการด้วยกันแต่เนื่องจากแอนดรูนั้นมีปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศเขาจึงได้กล่าวปฏิเสธไปโดยที่แอนดรูนั้นนึกไม่ถึงเลยว่าพิกตันจะหัวเราะลั่นออกมาและกล่าวว่าเขาไม่ได้ต้องการเพียงเรื่องอย่างว่าเท่านั้นและทันใดนั้นเองพิกตันเขาก็หยิบกุญแจมือออกมาจากกล่องใช้หมอนที่อยู่บนเตียงเป็นอุปกรณ์ประกอบแล้วสาธิตให้ดูอย่างเชี่ยวชาญและภาคภูมิใจเริ่มจากการใส่กุญแจมือใช้ลวดรัดที่ลำคอไปจนถึงการใช้อาวุธมีคมตัดที่หลอดลมเหยื่อแล้วก็ตามด้วยตัดที่หลอดเลือดแดงมันทำให้ในขณะนั้นแอนดรูรู้สึกหวาดกลัวพิกตันมากแล้วกลางดึกในคืนนั้นเองที่ยุ้งฉางของพิกตันจู่ๆก็มีไฟสว่างไสวขึ้นและมีเสียงผู้หญิงกรีดร้องดังออกมาแอนดรูนั้นตกใจตื่นอย่างกระทันหันแต่เขาไม่กล้าที่จะออกไปดูแล้วต่อมาภายหลังเขาก็ถูกพิกตันใส่ร้ายว่าขโมยของในฟาร์มหมูแห่งนี้สุดท้ายแล้วแอนดรูก็ถูกพิกตันไล่ออกจากฟาร์มดังกล่าวนั่นเองถึงแม้แอนดรูจะได้เล่าเบาะแสสำคัญให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจฟังแต่เขาก็มีประวัติการใช้สารเสพติดมาก่อนดังนั้นในฐานะของพยานแอนดรูจึงแทบไม่มีความน่าเชื่อถือเอาเสียเลยด้วยเหตุผลนี้เองจึงทำให้ทางการสืบสวนคดีนี้ยังไม่มีความคืบหน้าอย่างเป็นทางการมากนักจนกระทั่งวันเวลาผันผ่านไปเข้าวันที่หกกุมภาพันธ์ปีสองพันสองจู่ๆก็มีวัยรุ่นที่อาศัยใกล้อยู่กับฟาร์มหมูของพิกตันเข้าแจ้งความกับหน่วยงานการปราบปรามว่าในฟาร์มแห่งนั้นเคยมีอาวุธผิดกฎหมายมากมายเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยินดังนั้นพวกเขาต่างมองหน้ากันอย่างตกอกตกใจเพราะทางการเองก็รอโอกาสทองแบบนี้มานานแล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่รอช้าพวกเขารีบมุ่งหน้าไปที่ฟาร์มหมูของพิกตันในทันทีและเข้าตรวจค้นพื้นที่พวกเขาพบอาวุธผิดกฎหมายมากมายที่ไม่มีใบอนุญาตอยู่ในห้องของพิกตันพวกเขาจึงดำเนินการจับกุมตัวพิกตันในข้อหาครอบครองอาวุธผิดกฎหมายและรีบขอหมายค้นจากศาลมาตรวจค้นฟาร์มในทันที และเมื่อหมายค้นออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายร้อยนาย ก็ได้มาตรวจค้นยังฟาร์มของพิกตัน ทางการใช้เวลาในการตรวจค้นนานถึง หนึ่ง ปีกับอีก เก้า เดือน เสียงบประมาณในการค้นหากว่า เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์แคนาดา หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็เกือบราวๆ สองพัน ล้านบาทเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นการตรวจค้นหลักฐานที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ของการทำคดีฆาตกรรมประเทศแคนาดาเลยก็ว่าได้ และในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจพบ ดี เอ็น เอ ของเหยื่อถึง สามสิบสาม คน บนวัตถุต่างๆที่อยู่ในฟาร์มแห่งนี้ เช่นแหวนของเหยื่อ บนเก้าอี้ไม้ ช่องเก็บอุปกรณ์ความเย็น หรือแม้กระทั่งช่องแช่แข็งเอง หลักฐานในการตรวจสอบสืบค้นก็เต็มไปหมด อีกทั้งยังตรวจพบชิ้นเนื้อที่อยู่ในช่องแช่แข็ง และต่อมามันก็ได้รับการยืนยันว่าเป็นเนื้อของมนุษย์ ทางกระทรวงสาธารณสุขของบริติชโคลัมเบีย จึงรีบออกคำสั่งให้เรียกคืนผลิตภัณฑ์เนื้อแปรรูปทั้งหมดในท้องตลาดที่ถูกจัดจำหน่ายออกไปขายจากฟาร์มแห่งนี้ เพราะมีความเป็นไปได้สูงว่าประชาชนชาวแคนาดาที่ตั้งใจจะซื้อไส้กรอกหมูไปรับประทานกัน ผู้บริโภคเหล่านั้นจะได้ไส้กรอกเนื้อมนุษย์กลับบ้านไปแทน และจากการตรวจสอบของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พบว่าชิ้นส่วนมนุษย์บางส่วนยังได้ถูกนำไปเป็นอาหารหมูอีกด้วย และเมื่อเรื่องราวดังกล่าวถูกเปิดเผยอย่างน่าสยดสยองเช่นนี้ ทางอัยการจึงสั่งฟ้องพิกตันทั้งหมด เจ็ดสิบหก ข้อหา แล้วเขาก็ถูกตัดสินคดีให้จำคุกตลอดชีวิต และไม่ได้รับอนุญาตให้ปล่อยตัวเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปี และต่อมาในปี สองพันสิบ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของเมืองแวนคูเวอร์ก็ได้แถลงคำขอโทษอย่างเป็นทางการที่ไม่สามารถจับกุมตัวคนร้ายได้เร็วกว่านี้ จนทำให้มีผู้บริสุทธิ์หลายคนต้องตกเป็นเหยื่อของพิกตัน เจ้าของฟาร์มหมูแห่งนี้นั่นเอง สุดท้าย แม้คดีนี้จะสามารถจับตัวคนร้ายได้แล้ว แต่ก็ยังมีจุดที่น่าสงสัยอีกหนึ่งอย่าง คือในกระบวนการการพิจารณาคดี ทำไมนอกจากคนงานทั้งสองคนที่ออกมาเปิดเผยความจริง ช่วงที่เขาพลั้งเผลอพูดในขณะที่มึนเมา และในส่วนของคนงานคนอื่นๆ รวมถึงเพื่อนบ้านเอง ทำไมจึงล้วนปฏิเสธที่จะเป็นพยานในคดีนี้กันล่ะ นอกจากนี้ยังมีบางคนที่พยายามจะเป็นพยานให้กับพิกตัน เจ้าของฟาร์มหมูแห่งนี้อีก และพยายามที่จะปกป้องเขา บวกกับคำให้การของแอนดรูที่บอกว่าหลังจากที่เขาสนิทสนมกับพิกตันได้ไม่นาน พิกตันก็ชวนเขาสังหารสาวบริการอย่างเลือดเย็น ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆแล้วล่ะก็ ชาวบ้านในละแวกนั้น รวมถึงคนงานในฟาร์มหมูแห่งนี้ จะไม่ถูกพิกตันชักชวนด้วยหรือไง นอกจากนี้หลังจากที่พิกตันถูกจับกุมตัว เขายังพูดคำพูดแปลกๆด้วยว่า พวกเขาไม่กล้าเป็นพยานหรอกเพราะถ้าผมถูกจองจำ ก็อย่าคิดว่าจะมีใครรอด ทำให้หลายคนคิดว่าชาวบ้านพยายามช่วยเหลือพิกตัน เพื่อให้ตัวเองนั้นพ้นผิด และเหตุการณ์การฆาตกรรมต่อเนื่องในครั้งนี้ หรือว่าที่แท้จริงแล้ว อาจจะเป็นการร่วมมือกันของคนงานหลายคน ทั้งชาวบ้านเอง คนงานในฟาร์มเอง เพราะถ้าโจ่งแจ้งขนาดนี้แล้ว ฟาร์มหมูก็มีขนาดใหญ่มาก คนงานก็เยอะ ลูกจ้างเองก็เป็นชาวบ้านกันทั้งนั้น รวมถึงชาวบ้านในละแวกนั้นก็ด้วยจะไม่รู้เห็นเป็นใจอะไรเลยหรือไง แต่สุดท้ายแล้วคำถามนี้ก็ยังเป็นปริศนาที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหาความจริงไม่ได้เลย เพราะพิกตันเองก็ไม่เคยปริปากอธิบายเรื่องราวสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นดังกล่าวเลย จุดจบของคนชั่วคือชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต เขาจะต้องทนทุกข์ทรมานในการใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในเรือนจำ แต่เขาไม่เคยกล่าวคำขอโทษ หรือสำนึกผิดจนลมหายใจสุดท้าย หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะดูแลรักษาความปลอดภัยของตนเอง ลูกหลาน และคนในครอบครัวเป็นอย่างดี เพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อของคนชั่วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไร แวะมาคอมเมนต์ แนะนำ ติชมกันได้นะคะ และแอดมินต้องขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่เป็นกำลังใจ กด subscribe ให้เรา แวะมาคอมเมนต์ แนะนำแต่สิ่งดีๆ เพื่อแอดได้ปรับปรุง และพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะคะ ถ้าไม่เป็นการรบกวน ฝากแชร์ให้ด้วยนะคนดี แอดและทีมงานทุกคนขอบพระคุณจากหัวใจเลยค่ะ ในทุกคอมเมนต์ แอดอ่านตั้งแต่คุณผู้ฟังเขียนลงแล้วนะคะ แต่แอดอาจจะตอบช้าหน่อยนะ ยังไงก็รอแอดด้วยนะคะคนดี แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย